เกิดด่านฟ้ามีเครื่อง
เพื่อฝั่งขวา
นรกนรกก็แค่ชื่อน้ำพริก
จริง
มีรูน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 
ดูนะ
กูหาให้กูหาให้
กูปั่นไฟกูปั่นไฟ กูปั่นไฟชิวๆ
เอ่อตัวเนี้ยเนเมซิส
โอ้เนเมซิสอย่างงี้แพ้ทางกูแล้วแพ้ทางกูแล้วเนเมซิส
มาแล้วนะ มาแล้วนะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนฝั่งขวา
โอ้ข้างบนฝั่งขวาโอเคกูอยู่ฝั่งซ้ายชิวๆ
ไอ้เหี้ยจะยากไป
มานี่เหรอพี่
รูนน่าอยู่ฝั่งขวาเดี๋ยวไปหาให้ มีย้ายรูนด้วย
เฮ้ยมามาจะยากมานี่มานี่มานี่อยู่นี่
เล่นฝั่งขวาไปนะเล่นฝั่งขวาไปกูหารูนให้เล่นฝั่งขวาไปได้ยินไหมเนี่ยทีม
ไอ้เหี้ยแล้วซอมบี้อยู่ด้วยยินได้ยินได้ยิน
รูนไม่ใช่ห้องนี้นะ
ต้องโดดว่ะซอมบี้
ห้อง
ก็
อยู่
ชายขาวไม่ใช่
บอกว่ารูนอยู่น่าจะอยู่ฝั่งซ้ายเดี๋ยวหาให้ปั่นไปเลย
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่ชิวๆปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
อ่ากำลังกำลัง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจอละอันหนึ่งเจอละอันหนึ่งมีสองอันเจอละอันหนึ่ง
ลากมาห้องเทพ
โอเคโอเคโอเคเจอเก่งมากเบนซ์เก่งมากเบนซ์
ใช่โอจารย์เจนี่สรรหามากครับผมบอกเลยคือน้อง
อะไร
คือ
อยู่ฝั่งซ้าย
คืออาจารย์เจส่งให้ผมแบบว่าจันจันพุธศุกร์อ่ะ
ไม่ไล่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 ไม่
อืม
ไม่กูปกติกูจะส่งอันนี้ไงสวัสดีวันจันทร์อะไรเงี้ยแต่ว่ากูหากูหา
ไล่กลับไป
ไม่ไล่เฮียมาเป็นตัวเลยเสียจุกไปกูจะ
ไม่ทันกูเลยส่งคลิปพวกนั้นไปก่อน
อยู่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 ห้องยาวไอ้เหี้ยซอมบี้
หารูน
มึงชอบไหมสวัสดีวันจันทร์ไหนเบนซ์
เหี้ย กู
อะไรนะไม่ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
แต่ว่าไมเคิลไมเคิลดาวเฟดดี้ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน
โอ้กูไม่เคยส่งให้มึงนะไมเคิลเดาเฟดดี้
<laughs>
มีมีแต่ไมเคิลเดาเมกโทมัสอันเนี้ยมี
อ่าเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
มีแต่เดาเฟดดี้ไม่มี
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนมันเปิดเผยความจริงออกมาแล้วเห็นไหมได้ยินยัง
ไม่ ไม่ไม่แต่มันแต่
น้องๆได้ยินแล้วใช่
ไอ้ยาไป
มันไม่เดาเฟดดี้นะแต่กูไม่ได้ส่งเดาเฟดดี้ให้มึงไง
ไหม อะไรนะมันก็คล้ายๆกันแหละกูว่าจำไม่ค่อยได้บางทีก็ลืมมั่ง
ว่าแต่ ไม่ขาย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 มึงไม่เหมือนไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
แต่น้องเห็นไหมว่ามันจะรับความจริงแล้วน้องเห็นแล้วใช่ปะ
ด่านฟ้าอยู่กูด่านฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มั่วนะนี่ fake news fake news
<laughs> กูว่าไมเคิลดาวเฟดดี้ยังไม่เยี่ยเท่าไม
จังไรเลย
ยิงเวทยิงยิงยิง
เคิลดาว ไมเคิลดาวเมกไอ้สัตว์
เอ้า แต่ไม่ ไม่ของมึงเหี้ยกว่าของมึงเหี้ยกว่าไอ้เบส ของมึงแบบปีศาจเลยนะ ของมึงปีศาจอันนี้กันนะ ของกูแบบอันนี้กับมันคนธรรมดา
หรือว่า
มันปกติหรือเปล่า
เป็นมึงถามจานเจมว่าจานเจมถุยป่ะ
ถ้าสเต็ปสวยนะ
ถุยอะไรนะ อะไรวะพี่เอกถุยอะไร
กูดื่มนะเมื่อกี้กินน้ำไอ้เจมึงถุยปะปกติมึงถุยปะเวลามึงนั่นอ่ะ มึงถุยก่อนปะ
ไม่ถุยกลืนกลืนกูกลืน
มึงกินเลยเหรอ
กลืนเลย
มึงกินเข้าไป มึงไม่ถุยเหรอ
โอ้ยเฮียกูไม่ได้เสียยินเสียง skill check แล้วตอนเนี้ย
อ้างนะอ้างนะ
เชี่ยอะไรวะ
แขวน
กูเหลือจะเชื่อเลย
ไปกลางแมป
น้องๆดูดิ เบนก็จังไรเลยไอ้เบนเป็นคนอย่างนี้
ไปกลางแมป
มึง
นะเก็บกด
มึงมึงยอมรับเองมึงบอกว่ามึงเป็นคนส่งมึงยังมึงยังมึงยอมรับแล้วมึงยังด่ากูจะไรอีกเหรอ
อยู่กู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  อยู่กูห้องห้องที่มีรอบไม้ยาวที่สุดใน map
ช่วยให้ช่วยให้
มันอยากเจอเซ็ตคามุยว่ะไอ้เบนซ์
จัดให้มันดิ
กูต้องจัดให้มันหนึ่งกระบวนท่าหน่อยแล้วว่ะ ให้มันลืมไม่ลงอ่ะ ให้มันต้องฝันถึงกูทุกคืนอ่ะ หลุดนะหลุดนะไม่ไหวนะไม่ไหวนะหลุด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 นะกลับนะกลับนะ ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
มาห้องน้ำมั้งเนี่ย
ซอมบี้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 ระยะ
เอาเดี๋ยวเลยลองดิเออ
ไปไป
มันไม่ไหวจริงมันไม่ไหวจริงบอกจานเจจุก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 
เหมือนจะมาห้องน้ำหากูอ่ะ
อยู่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 เดี๋ยวพี่อยู่ให้
ทำไมมันฮิตเอากระทืบแรงกันมาจังวะไอ้เชี่ยยูก็ ก็ให้แม่งฟาดมาก่อนกูไม่เคยแคร์อะไรนั่นแหละ
<laughs> มึงกรี๊ดเลยเหรอมึงต้องกรี๊ดเลยเหรอเจ
ไม่กูไม่ได้กรีดกูแค่พูดเสียงดัง
ปั่นเครื่องนี้ก่อนจะยาก
เนี่ยชั้นไอไอตรงห้องสมุดชั้นสามมันไม่มีเสาเว้ยเจเฟี้ยวๆเลย
โอเคเบน
ไม่อยู่เหรอพี่เอก
จะอยู่เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน เซิร์ฟ อี ยู มันยังไม่เคยโดนพวกเราเลยไอที่แขวนที่ที่ที่ไม่ได้แขวนเนี่ย
เจมึงทำอะไรอ่ะ
แล้วก่อนจะยาก
กูจุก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 เบนกูจุก
อยู่ข้างบนเจ
โอ้หมูเหรอ
หลุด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 
ใช่
ซอมบี้มาเจซ้ายมึง
หลุดหลุด กูเห็นกูเห็นกูเห็น ที่มันเจอเซตคามุยเข้าไปมันก็ฆ่าฆาตกรเดินกินข้าวแกงกินน้ำพริกแม่ประนอมคนหนึ่งว่ะ เอาเชี่ยมันมาเจอกูได้ยังไง
เอามึงก็คามืออีกทีดิเจมึงคามืออีกทีดิ
เบน ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันเจอกูแล้วไอ้เบนกูอยู่ข้างบนเบนกูอยู่ข้างบน
อาจารย์อยู่ไหนอาจารย์อยู่ไหนอาจารย์อยู่ไหนฝั่ง
ข้างบนอยู่ข้าง
มาตรงกลางอยู่ตรง
ซ้ายหรือฝั่งขวา
บนอยู่ข้างบน
กลางอยู่ตรงกลาง
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอยู่อยู่ไม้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 ห้องสมุดอยู่ไม้ห้องสมุดลมไม้ห้องสมุด ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันว่ะแม่งเอ้ย พี่มันวิ่งมาเจอกูได้ยังไงวะ
ก็มีซอมบี้ก็กูบอกมีซอมบี้ตรงนั้นมึงไม่ไปฮิวที่อื่นล่ะ
มันวิ่งหามั่วๆแล้วมาเจอ ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ โอ้ยไอ้เบนซ์ร้อนแต้ม
ผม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 
อ้าวพี่เอกเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าวมึงด่ามั่วนะมึงด่ามั่วนะ
โอ้กูด่ามั่วกูด่ามั่วกูด่ากาดกูด่ากาด
เจ ทืบแรงป่ะน่ะทืบแรงตรงกลาง
พี่เอกยิ้วผมขอบคุณครับ
ทืบแรงตรงกลางทืบแรงตรงกลาง
ไอ้ตัวที่พี่เอกเล่นมันชื่ออะไรวะ
เอาไหนอะ
กูไล่ฝั่งขวากูไล่ฝั่งขวากูไล่ฝั่งขวาทีม
มันมีหัวหมูมีหัวหมู
มันผีไหว้เจ้าเหรอ
หัวหมูทานา
มันไหว้เจ้าเหรอ
ใช่
ไปไปไป
หัวหมูทานันโดโซโบโลเคีย โอ้โหแม่งเอ้ยกูติดเชื้อโควิด
อยู่ตรงกลางอยู่กลางแมป ไปซ้ายไม่ไม่อยู่กลางแมป
มันเฝ้าเครื่องตรงกลางเว้ยไล่กูไล่กู
ตามล่าหาวัคซีน
ไล่กูแล้วฝั่งขวาไล่กูแล้วไล่กูแล้วทีมทีมทีม
โอเคโอเคโอเค
ตามให้ตามให้
ตามล่าหาซีโนฟาร์ม
เสียยาเครื่องเสียยาเสร็จแล้วเหรอ
ยังยังยัง
อยู่กูอยู่กูฝั่งขวา
เล่นมา
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องน้ำ
ไม่ไล่กลับ
มาเสียยาไปก่อน
แข่งว่าแข่งว่าแค่เอาไม่แข่งเหรอ
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็ง
ไม่แข็ง
แข็งไม่ได้หรอก
ไม่แข็งแล้วเหรอไม่แข็งแล้วเหรอ
ไม่แข่งอ่ะ
พี่เอกเล่นไปพี่
โอ้ซอมบี้มันมารวมจนจุดศูนย์กลางข้างล่างหมดเลยวะ
ไม่มาไม่มา
ไอ้เหี้ยเครื่องตรงนี้มันมีด้วยเหรอวะ
ที่มันห่วงเครื่องจัดว่ะมันห่วงเครื่องจัดว่ะ
แต่ย่ามันมา
ไปแล้ว
มันโซนเครื่องแบบไอเจเหรอ
มันโซนเครื่องเหมือนกู
เฮ้ยแต่ย่ามันลากซอมบี้มามันลากซอมบี้มามันพาซอมบี้เข้า
เขาเรียก
ใช่เหรอ
มาด้วยเออ
เขาเรียกว่าเล่นแบบใช้หัว
ฉีกไปแล้วฉีกไปแล้ว
ไอหัวอะไร
ใช้หัวหัวใจ
จานมันมา
แข่งนี่แข่งนี่ตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางแข็งดิแข็งดิ
แข็งแข็งอยู่แข็งอยู่แข็งอยู่
มาดิมาดิมาดิ
แข็งอยู่แข็งอยู่แข็งอยู่ สวัสดีครับมันหมี
มาดิ
ไหนอะแล้วว่าแข่งไอ้เหี้ยแต่ย่าวิ่งหนีเอ้า
เออไปแล้วอะไรพูดเลยอ่ะ ไม่ใช่กู
เสียงดังระวังชิดบนเนาะก็เพื่อนเสียงดังแล้วก็ต้องเสียงดังสู้หรือเปล่าเราจะไม่ได้ยินไง
คนอื่น
ไล่กู
แข็งแข็งแข็ง
แข็งแข็งผมมาแข็งด้วยคน
มาแข่ง
มาแข็งมาแข็งด้วยคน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 
ไล่กู อยู่ฝั่งขวาเร็วทีม
มาแข็งอยู่แข็ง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 ตรงกลางอยู่เบนซ์ มันมีเครื่องอยู่ฝั่งไหนบ้างอ่ะเอ้ยนี่ไงตรงห้องนี่ไง
พี่เอกคิดอะไร อยู่ไม่จบ
ใช่ไหม
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งขวากูเนี่ย
อ๋ออยู่นี่มันอยู่มันอยู่ตรงตรงตู้แอร์ตรงตู้แอร์
ไอ้เบนซ์อยู่ฝั่งขวาบนดาดฟ้าเหรอ
ใช่ใช่ตรง
ใช่ดาดฟ้า
ตู้แอร์
อ๋อเล่นไปเล่นไปเล่นไป
เอกบังไว้
โอ้โหสวยเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สวยเลย
ทำครัวอะไรกันอะ
โอ้โหสวยเลย
ตัวเลย
มันมา
แข่ง
อะไรวะ
มันมาไล่กูที่เครื่อง
ต่อแข่งต่อเอาไปแข่งต่อดิ
มันมาไล่กูที่เครื่อง
กูซ้ำให้ชีไปดิเครื่องอยู่ตรงไหน
อยู่ใกล้ๆนี้เลย
ตรงนั้นเลย
ไอ้ห้องรูปปั้นอ่ะ
โอ้ยผี ไอ้ผีนี่รู้ดีเกิน
ตัดเร็วปะกูใช้กล่อง
โอ้โหกูโอ้โหแม่งเฝ้าอีก สวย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 
สวยแค่ไหน
สวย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 มากๆเลย
ต่ออยู่เนี่ย
เปิดประตูหน้านะเปิดประตูหน้านะ
แขวน
ไอ้เหี้ยเอ้าไม่กูเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
จะกั้นสวิตช์ไงใช่ปะเปิดเกาหลี
เหี้ยกูกูเปิดประตูแบบเชี่ยกูเปิดประตูแบบ บลูทูธไอ้เบนซ์ กูใช้พลังจิตเปิดประตู
อ๋อบั๊กบั๊กมันปิงไงเออ
กูคือ กูคือแอลอ่ะ
มึงดูจบแล้วเหรอ
กูมาจาก Stranger Things ว่ะ
มึงดูจบยัง
ไม่ยังไม่ดูจบเลย
ก็คือตอนจบเป็นอย่างนี้เจเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง
ไอ้เบนซ์อย่าเงียบปากไป
โอ้ยไม่มีใครช่วยเตย่า
<laughs>
เงียบปากเงียบปากกู
เตย่าอยู่ไหน
มันไม่เฝ้านะ
ใช้พลังจิตในการเปิดประตูอ่ะน้องๆเฮ้ยมายิงประตูหน้าดิมายิงกันก่อนมา
ไปลงมาดิ ผีไม่อยู่นะมันไม่ได้เฝ้านะ
ไหนอะมันอยู่เนี่ยมันอยู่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 ตรงนี้มันอยู่ตรงกับกูเนี่ย มันอยู่ตรงประตูประตูฝั่งข้างหลังฝั่งขวากำลังเดินกลับไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย ดูน่าจะยัง
โอ้โหมันมาว่ะ
ไอ้เบนซ์ไม่ควร spoil นะครับ
ไปเตย่า
ประตูหลังฝั่ง
ไป
เลี้ยวซ้าย
ขวาเสร็จแล้ว
น้องๆน้องๆไปพิมพ์ด่าไอ้เบนซ์ได้เลยนะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโดดลงมาให้เร็วโดดลงมาให้เร็วโดดลงมาให้เร็ว
กูยังไม่ได้พูดเฮียอะไรเลย ก็คือตอนจบเป็นอย่างนี้เว้ยเจก็คือ
เอามาให้ใกล้ประตูที่สุด
L อ่ะ พร้อมจะฟังยัง
น้องๆไปพิมพ์ด่ามาเลยนะช่องช่อง ZNEB นะไปพิมพ์ด่าได้เลย
คานมาคานมาคานมา
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
ไปพิมพ์ด่าได้เลย
เฮ้ยมาเอาเตย่า
ทันเหรอวะ
นะครับผม
สี่สิบวิทันเหรอวะ
ทาน
ไม่ทัน
คานมาไงต้องคานแล้ว
ทานทันเสียยาก
ไม่ทัน ขาไม่ทัน
ที่ประตูอยู่ไหนอะ
รอรอบล็อกอะ
อ่ะให้มันอุ้มกูแล้วกันมึงยูเตย่าขึ้นก่อนกูยังไม่ตายเตย่าตายแล้วอ่ะ
เอออ่ะหยุด เฮ้ยบล็อกหลุดปะเนี่ย
ไม่หลุดหรอก
หลุดดิ
ต้องสองอ่ะคนเดียวไม่หลุดหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีสิทธิ์หลุดว่ะหลุดว่ะหลุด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 แล้วหลุดแล้วเสียยากไปเสียยากไปจัน
ไล่เซย่า
ไปเร็ว
สวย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 เซย่าสวย
ไม่ต้องยื้อให้เซย่าไอเซย่ามันไอเซย่ามันออกไม่ได้
รัน
หิวดิหิวดิรอบล็อก ไม่ได้เหรอ
เออต้องฮิวกันป่ะ
ข้างหลังหมดแล้ว
ไม่มีบูนเหรอ
กูล้มไม่ก่อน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 
ข้างหลังหมดแล้ว
มีบูนไหม
ออกได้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 ขึ้นขึ้นขึ้นได้
เอาแต่เอาแต่ยากขึ้นไม่มีบุญ อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาขึ้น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 เอาเซย่าขึ้นอยู่
มันมามันมา
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินไปมันเดินไปมันเดินไป
โอ้ยผีบีบผีบีบผีบีบทำไงอ่ะผีบีบทำไงอ่ะพี่เอก
พี่เอกคานไปดิกูมีถอนกล่องถอนเสา
พี่เอกผีบีบไอ้เชี่ย
เอากูมีกล่องถอนกูมีกล่องถอน
ถอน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 
เอาแต่ยาตายแต่ยา
รอรอรอ
ถอนดิถอนดิไอ้เบนถอนเบนถอนเสาเบน
เออเออ กูลุกได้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 
อย่าเพิ่ง อย่าอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวมันเลี้ยวเดี๋ยวมันเลี้ยว
เดี๋ยวแน่เลยว่ะ เป็นไปแล้ว
ไม่เลี้ยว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 ถอน
สวยเบนสวยสวยดีสวย
ไอเบ
สวยสวย
สวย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 
ลลี่มาไอเบลลี่มา
สวยกูของจริงไหมไปดิออกดิเราคุยอะไรไอ้สัตว์
ไอเบลลี่มา
ไอ้เบนแม่ของชิงชาติเบนของชิงชาติ
กูของจริงปะเจ กูของจริงปะ
ไอแต่ยาตายยากตายยากตายยากเผื่อก่อนตายยากเผื่อก่อน
กูกดไปแล้วนะแต่กูไม่มีแล้วกูกดไปแล้ว
อายากล่วงหน้าห้าวินาทีก่อนเร็วๆเฮ้ย
สวย สวยสวย
เป็นไงเจมึงดูสเต็ปด้วยเจ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้เจ
สตรีมเมอร์ว่ะ
ตีเมื่อเฮียอะไรไปเรื่อยนะ
<laughs>
<laughs>
เอามันชักปลัก
ใช่เหรอเออมันได้แต้มสูตรวะ ไอเจจอมึงนะ
ไอ้เหี้ยหัวร้อนจัด
จอมึงได้เท่าไหร่แต่แกมันได้ขึ้นมาแต้มสูตรวะ
ใคร คิวเลอร์เหรอ
กี่อ่ะ
ลุกกูก็แต้มศูนย์กูเห็นแต้มศูนย์อ่ะ
กูไม่ได้ดูกูกดออกกูกดออก
ศูนย์ศูนย์
กูกดออกมาก่อน